โอ้โห นอนสบายเลยนะ มากอดหน่อยเร็วเหนื่อยเหนื่อย อืมอืมโอ้ยมากอดหน่อยลูกหน่อยพ่อเหนื่อยแล้วอืม
ร้อนจังเลยอะมึง ขอนั่งหน่อยนะ
อืมอ่ะนั่งเลยมึงก็นั่งสิ
ทำไมโซฟามึงคันๆน่ะ
มันเป็นไงอ่ะคันมากเลยเหรอไหนไหน
นั่งไม่ค่อยสบายเนี่ย
โอ้
ตีโทอีนุ้ย
เอามาตั้งไว้ตอนไหนอะ
เล่นเทียนกันอีกแล้ว
ไม่รู้สึกเลย
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยนะเนี่ยมึง
ลูกพี่ลูกพี่
ในบ้านเลย
ข้อคำคมหน่อย
ครับว่าอะไรอ่ะ
ข้อคำคมหน่อย
คำอะไรอ่ะ
คำคม
คำคม
อ่ะ คำคมไหม
ไม่รู้จำไม่ได้
อ่ะอีกหน่อยนะ
มีเส้นปะ
นี่
ขอจับหน่อยได้ไหมมิ้วขอจับได้ไหมโอ๊ยขอดูหน่อยได้ไหม หุย หุย สุดยอดเลยอ่ะ ดีอ่ะสวยอ่ะสวยมาก
ที่รักทำไรอ่ะอืม
เออให้ทิปสักพันหนึ่งแต่ว่าแต่ต้องขึ้นแบบบนห้องนะ พี่ไปบนห้องของหนูไป พี่ขึ้นห้องของหนูไป เอ้ย
อย่ามาดัดจริตอย่ามาไร้เดียงสาทางดีดี แกก็รู้ดี ว่าที่นี่มันคือที่ไหนอ่ะ
จะเพ้อเจ้อเรื่องอะไร ฉันไม่รู้เรื่อง
พอเดินเข้าไปแค่ เอ้าเย็ดแม่ไม่ใช่
มือไม่พายเอาเท้าละน้ำ สู้ๆนะเพื่อน สู้ๆนะ
ไม่ต้องมานอนกอดเขานะวันนี้นอนไกลๆด้วย แหม แอบง้อแอบกอดเขาก็บอกมาเถอะแหม เดี๋ยวเอามาร์กวันนี้ไปเก็บก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะมาให้นอนกอดใหม่
มึง เข้าข้างตัวเองสุดๆ
พ่อแม่ อันผมเห็นอันเนื้อคู่แล้วนะครับใส่ใส่สูทสีดำแม่กำลังถ่ายรูปอยู่ แม่แม่ให้จีบเลยบ่ครับ จีบแม่เขาถ่ายรูปอยู่แม่เขาถ่ายรูปอยู่โอ้เขาขนาดจะได้ยินอยู่หรอก ใส่สูทสีดำแม่ใส่สูทสีดำ จีบเลยเนาะ
โอ้ยตั้ม
เตย วันนี้ท้องฟ้าสวยเนาะ
ไปอะ ไปอะ
ท้องฟ้าไงท้องฟ้าเฉย
กลับบ้านคนเดียวไปเลย กลับบ้านคนเดียวไปเลย
ส่งโทรศัพท์นี้ให้กับคนที่พูดทั้งคาบและไม่มีสาระอะไรเลยนะครับ
อย่างลูก วันนั้นใครว่ามา TikTok หลังครัวได้กี่หมื่นละไอ้แก๊งเดิมไม่
กินไอติมกะทิหน่อย อร่อยจัง
แม่กูไม่แก๊งหรอกไอสัตว์แม่กูแค่ชอบ ซี เอฟ แม่กูแค่ชอบ ซี เอฟ เต็มบ้านไอ้เหี้ย
จุดศูนย์หกหนึ่งหนึ่งสามหกห้าเก้าห้ามาถูกออก
เติมเงินให้เพื่อนหนูหน่อย เติมเงินหน่อยนะเดี๋ยวส่ง
มีผิดชอบด่าป้ามาเวล
แล้วแม่ไม่ได้ด่าแต่แม่ไม่ชอบให้ขับรถเร็ว
แล้วเราชอบให้ป้าขับรถเร็ว
มันอันตราย
มันไม่อันตราย
ทุกคำเลยเนาะ
ไม่ทุกคำหรอก
พี่ออฟครับใครปลุกพี่บอกกันนะ
กูจะไปต่อยหน้ามัน
พี่บอกผมเลยนะ
ได้
กินเบียร์
มันก็ใส่เขินแท้
มันดึงลงได้อยู่
โอ้ยน้อง มึงใส่สเตย์บ้าน่ะ
ใส่ใส่
นักลงก็สิไปเห็นหีบัดสิ
ใส่แต่ส่งในมาใส่ดอกสเตย์มันทัด
โอ้ยน้อง มึงไปกินร้านไหน
บอก
กูไปเปลี่ยนสูตรกันสั่งกูไปน้ำ
โอเคไปเปลี่ยนไป
อย่า แหวงนะหมดรอ
เฮ้ย กูต่อยนะ มาหอมแก้มหินแตกหอมควาย
ทำอะไรวัยรุ่น
Hold on, hold on, hold on. Wait, hey, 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 hey!
อันนี้เขาเรียกว่า
กะละมอ
อะไรนะ
กะละมอ
กะละมอแล้วถ้าสุกแล้วอ่ะ
กะละแม่
ค่ะ มะละกอ
พ่อ พ่อ หนูขอแต่งหน้าไปหาผู้ชายได้ไหม
ไหนอ่ะที่ไหนอ่ะผู้ชายไหน
ที่นู่นไกลเลยอ่ะ
เออ
ใช่
หล่อเปล่า
หล่อพ่อฮะ
ไปก่อนเลยครับ
ไปก่อนเลยครับ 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 ไปก่อนเลยครับ
มึงมาฝรั่งอะไรเนี่ย มึงเชื่อไหมว่าเปิดมาต้องมีแมลงสาบหนึ่งสองสาม ไอ้สัตว์โต้กูเล่นมาก่อนมึงสิบปีเนาะ
พวกมึงเคยรักคนคนหนึ่งมาก จน เลิกเหล้าเพื่อเขาไหมอะ กูก็ไม่เคยมึงเคยไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยขันมากเขาจะไปอยู่แล้วมานอนเหี้ยอะไรเนี่ย ขันมากเขารอมึงคนเดียวเนี่ย ใส่ชุดเพื่อนเจ้าบ่าวไอ้สัตว์แล้วมาแอบนอนหลับในรถโอ้โหตีสี่นี่เก่งจังไอ้สัตว์พอขันมากแม่งมาหลับ
เป็นเป็นไงบ้างครับผม